สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สาวมือใหม่ครับผม กลับมาจากตลาดครับ ผู้จัดการกับเฮ็ดงานถ่ายนะครับ ยังสู้อยู่ครับ เดี๋ยว หายเบิ่งพี่น้องได้ยังไม่ได้ไหมครับ ผู้จัดการสวัสดีพี่น้องครับ ผู้จัดการก็สิเตรียมงานไว้ฐานของน้องกับพี่น้องอีกคนนึงครับ อยู่นี่นะครับเฮ็ดงานนำกันอยู่สามคนครับ ก็เริ่มย่างแล้วครับ เตาแรกครับเนาะเตานี้กำลังเตรียมสิแล้วแล้วครับ นี่ครับแนวใดมากมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผู้จัดการที่โชว์ครับยกข้าวสารอีกแล้วครับถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องครับ รถก็ห้างเบิดครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้อง คันพ่อยังพ่อไหวก็ต้องใส่ไปก่อนนะครับเนาะ มึงผู้จัดการเอาอีหลีเตะ
หืม
เอา
เดี๋ยว
นี่ครับแนวใดมากมื้อนี้ครับ
กับข้าวอะไรบ้างวันนี้
มื้อนี้สิมีหมกปลาซิวครับแล้วก็สิมี อิหยังเนาะผัดปลาดุกกรอบน้ำพริกปลาทูสามอย่างครับ ยังขายอยู่หม่องเก่าครับซอยบางแวกร้อยสี่ครับเขตภาษีเจริญครับก็ยัง อ่ายังขายอยู่น้องสู่อยู่นะครับเนาะ มีข้าวโพดย่างพร้อมนะครับมื้อนี้นี่ครับข้าวโพดย่าง ขากะจะแพงหน่อยนึงนะครับเนาะเพราะว่าอ่าของจะเข้ามายากหน่อยนึงครับช่วงนี้ นี่ นี่นะครับจะอยู่กันสิครับทุกเมื่อ <laughs> สู้กันไปครับพี่น้องครับ โควิดก็ย่านอยู่ครับแต่ก็อ่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ ยามมื้อเช้า คนหนึ่งก็เตรียมงานไว้ทาครับผมก็ไปจ่ายของอยู่ตลาดมานะครับเนาะ ผมก็จะขายก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำครับแล้วก็ขายอ่าไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วก็กับข้าวถุงเนาะครับเนาะ มื้อนั้นลงคลิปอ่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไปพี่น้องว่าเอาขายก๋วยเตี๋ยวน้ำเดียวนะขายครับผม ยังเส้นครับมาม่าบ่เอฟเอฟเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิ ทำท่าครับถ่ายคลิปไปเรื่อยๆให้ผู้จัดการยกให้เบิดเลยครับ
หืม
<laughs> มืดตึ๊บครับนี่
เงียบอดสงบ
เงียบสงบครับเพิ่นเคอร์ฟิวอยู่นะครับเนาะ นี่ครับหม่องที่ผมอยู่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็สิมีข้อครับข้อน้อยมีหน้าอกไก่มีอันนี้ พริกป่นนิดหน่อยนะครับเนาะ ข้าวสารช่วงนี้ก็ราคาพอได้อยู่ครับพอได้บ่แพงปานใดนะครับเนาะสำหรับข้าวปีนี้เพราะว่า ข้าวน่าจะเดินยากครับผมหมายถึงว่าขายขายบ่ค่อยได้นะครับเนาะ ไปกลับไกลแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผม เอาของลงสายผู้จัดการครับขอบคุณที่เขารับชมครับขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ยังบ่คันนี่มีคลิปปานใดนะครับเนาะพอดีบ่ได้ลงหลายมื้อกะถ่ายอัปเดตให้เบิ่งครับ ก็ยังทำงานกันอยู่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนครับเนาะคลิปนี้ไปสนิทครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม